วันนี้พามาชิมร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับ พอดีมันเกิดเรื่องราวร้านนี้เขาเป็นทีเด็ดเหมือนกันช่วงเช้าๆเนี่ยคิวยาวมาก
ก็เนี่ยสักบ่ายสองบ่ายสองครึ่งก็หมดแล้วที่ผมมาเนี่ยได้เนี่ยเซตสุดท้ายเลยแบ่งกับลูกค้าอีกคนนึง
ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
เซ็ตใหม่
สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด สวัสดีครับ พบกับผมนายโฟคนดีคนเดิมนะจ๊ะ กับรายการตัวไม่แตกกระแดกไม่หยุดนะครับ วันนี้เราก็พามาชิมร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับ พอดีมันเกิดเรื่องราวอย่างนี้คือผมอะไปเห็นเด็กนักเรียนตอนเช้าเดินไปโรงโรงเรียนอะไรกันเงี้ย มันก็ทำให้เรานึกถึง สมัยครั้งเยาว์วัยที่เรายังเป็นเด็ก
โอเค
เช้าๆเนาะก็ไปโรงเรียนแล้วก็ต้องเร่งรีบเพื่อเพราะเราตื่นสายนั่นแหละ เพื่อเราจะได้เข้าโรงเรียนทัน เราก็จะต้องหาอะไรกินไปก่อน ซึ่งเด็กๆหลายๆคนคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่า หาอะไรง่ายๆให้ทานในตอนเช้า แล้วก็บอกยัดยัดไปก่อนลูกยัดยัดไปก่อนกินมาก่อนลูก ซึ่งอาหารยอดนิยมที่เรามักจะ โดนให้กินก็คือหมูปิ้ง หรือที่เรียกแบบสมัยก่อนก็คงแบบเรียกว่าหมูปิ้งหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่เหมือนสมัยนี้นะที่เป็นอะไรหมูปิ้งนมสดใช่ไหมหมูปิ้งนั่งเรียนก็จะแบบเป็นหมูเป็นชิ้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 นอย่างนั้นแล้วก็ทีเด็ดเขาจะแบบมันปิ้งแล้วหอมกลิ่นกลิ่นควันกลิ่นถ่านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันอะน้ำหมูปิ้งอะที่มันอยู่ตูดถุงอะแล้วเราก็เอามาเทกับข้าวเหนียว หรือสุดท้ายเอาไว้ปุ๊บเทอย่างเงี้ยผมว่าหลายคนเป็นนะ วันนี้เราอยู่กับ ร้านหมูปิ้งจ่าโรจน์แถวแยกวิสุทธิกษัตริย์นะฮะ ร้านนี้เขาเป็นทีเด็ดเหมือนกันช่วงเช้าๆเนี่ยรวมไปถึงสายๆด้วยคิวยาวมาก คิวแบบรถก็จะมาจอดมาต่อกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเขาเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันไปช่วง ก็เรากำลังจะไปที่ร้านหมูปิ้งจ่าโรจน์นะ นี่อยู่ตรงซอยเขาเรียกว่าซอยทหารบกปากซอยทหารบกนะ ถ้าช่วงเช้าๆมาเขาจะอยู่ตรงนี้ อ่ะตอนนี้หลบแดดเข้ามาหน่อย นะ หมูปิ้งจ่าโรจน์นะครับ ไม้ละเจ็ดบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะเบอร์โทรมีพอดีวันนี้เรามาสักบ่ายสองแล้วจะบอกงี้แล้วเป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
ใช่
ทุกทีผมเอามาเปากี่ไม้อ่ะเดี๋ยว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 ส่งไม้ให้ทางร้านเขาหน่อยทุกทีผมมาเอากี่ไม้นะบอกเขาหน่อย
ประมาณสามร้อยไม้สี่ร้อยไม้ครับ
โอ้ ทุกทีผมมาเอาสามร้อยไม้สี่ร้อยไม้นะคิดดูว่ามันอร่อยขนาดไหนผมอยากให้คุณมาดูใกล้ๆเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาทาทาอะไรครับ ทากะทินะทากะทิแล้วคุณดูเลยว่าเนี่ย ปริมาณไม้ละเจ็ดบาททุกวันนี้อันนี้ไม่น้อยนะ
ยาก
แล้วไม่ได้แบบมีแต่มันอย่างเดียวนะมีมีชิ้นเนื้อ
มันเปลี่ยนมาแบบถ้าคนกินมันก็ได้ไม่กินก็ได้ครับ
อ่าแต่มันอร่อยเลยผมกล้าการันตีเดี๋ยววันนี้วันนี้จัดออเดิร์ฟมาแค่ขำๆสัก ห้าไม้ก่อนห้าไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง นะแล้วเดี๋ยวเรามากินให้ดูว่าเด็ดขนาดไหนแต่บอกเลยร้านเนี้ย เช้าเช้า อย่าได้หวังคิวยาวบอกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันไป อ่ามาแล้วได้กันมาแล้วนะฮะกับหมูปิ้งจ่าโรจน์เนี่ยร้อนๆอยู่เลยพอดีวันนี้เราเรามาตอน ตอนหมูเขาจะหมดแล้วบ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะนี่ควักออกมาให้ดูก่อน นี่นะ ร้อนป่ะ นี่นี่นี่อ่ะ เนี่ยในยุคนี้นะส่วนใหญ่ถ้าไม้ขนาดเนี้ยจะสิบบาทละ อันนี้เจ็ดบาท แล้วดูความแบบ จูซี่ของเขาเด็ ขอดมกลิ่นก่อนนะ กลิ่นหอมย่างอร่อยแน่ๆแบบคือมันเป็น feel คุณต้องนึกถึง หมูปิ้งนั่งเรียนอ่ะ จริงกินเลยนะกินเลยนะ ร้อนๆสุดยอดตรงเมื่อกี้ ไม่ใช่มันนะหมูเขานุ่มมากแล้วหอมหอมมีหอมกับเครื่องที่เขาหมักอะเครื่องเทศพวกพริกไทยอะไรพวกนี้รสชาติดีหวานเค็มอร่อยแล้วก็ หอมตรงมันหน่อยผมชอบเป็นคนกินมันๆอยู่แล้วเป็นคนชอบอะไรมันๆข้าวเหนียวเอ้ย นี่นะคุณ ไม่ต้องตอนเช้าหรอกคุณกินตอนไหนก็ได้อะ มันคุ้มค่า ส่วนใหญ่ที่เจอนะ หมูปิ้งแบบเนี้ยให้ให้ดูแบบเนี้ย หมูปิ้งแบบเนี้ย ส่วนใหญ่อะ หน้าตาคล้ายๆกันแต่พอเรากินอะ บางเจ้าหมูไม่นุ่ม แต่อันเนี้ยเขานุ่ม นุ่มเลยอะ ยิ่งถ้าร้อนๆนะนุ่มนุ่มมากด้วย ขึ้นสวรรค์ ความรู้สึกวัยเด็กกลับมาแน่นอนนะผมบอกเลย ใครที่ อยากจะรำลึกถึงวัยสมัยวัยเรียนอะต้องมาลองร้านนี้หมูปิ้งจ่าโรจน์อยู่ตรงปากซอยทหารบกแถววิสุทธิกษัตริย์ร้านเปิดตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าเมื่อก่อนเขาขายถึงสองทุ่มอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ขายดีหมูไม่พอขายก็เนี่ยบ่ายสองบ่ายสองครึ่งก็หมดแล้วที่ผมมาเนี่ยได้เนี่ยเซตสุดท้ายเลยแบ่งกับลูกค้าอีกคนนึงเลยได้มาแค่นี้เลยได้มาแค่ห้าไม้แต่ปกติผม พูดตรงๆนะ ปกติมาเป็นร้อยไม้เลยนะเมื่อกี้พี่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าผมมาเอาทีสามสี่ร้อยไม้เพราะมันอร่อยมากกินแบบ
กินเป็นอาหารหลักเลยอ่ะ อร่อยราคาไม่แพง อี พี นี้อาจจะสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ เพราะมันเป็นของที่เขาเรียกว่าเมนูเดียว ราคาประหยัด ราคาสบายกระเป๋า ทุกคนจับต้องได้แน่นอน ลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถซื้อได้อะกำเงินมา ยี่สิบ บาทยังซื้อได้ ส่วน อี พี หน้าจะพาไปไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกัน กับรายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปลายนิ้วของคุณช่วยเราได้นะจ๊ะ วันนี้สวัสดีจ้า ไปก่อน
ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ